นักเรียนคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในคลิปวิชาการงานนะคะ ในวิชาการงานเนี่ยนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลย เปิดหนังสือหน้าที่ 48 49 ค่ะ เขาจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องงานเกษตรนะคะ งานเกษตรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือการเพาะเมล็ดแล้วก็การดูแลเพาะกล้านะคะ วันนี้นะคะมาแล้วเรื่องแรกเลยที่คุณครูจะสอนสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดก็หมายถึงว่าเอาเมล็ดของพันธุ์พืชนะคะ ที่สามารถที่จะนำมาเพาะให้เป็นต้นกล้าได้เนี่ยนำมาเพาะให้เป็นต้นกล้าที่แข็งแรงก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ อย่างที่สองก็คือการปักชำการปักชำเนี่ยทำยังไงนักเรียนเคยเห็นไหมคะ อยู่ที่บ้านนักเรียนเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำไหม การปักชำก็คือการที่ใช้กรรไกรอะค่ะกรรไกรตัดกิ่งนะคะ ไปตัดตรงกิ่งหรือว่ายอดอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปชำไว้ในน้ำนำไปแช่ไว้ในน้ำนะคะ เมื่อแช่ไว้ในน้ำเราก็ควรที่จะดูแลนะคะ ดูแลไม่ให้น้ำมันแห้งนะคะ แล้วก็พอเกิดรากงอกออกมาเยอะพร้อมที่จะปลูก นักเรียนก็นำเอาต้นกล้าที่ได้นำไปปลูกนะคะนำไปปลูกในกระถางได้นะคะ นี่ การรดน้ำที่อยู่ในกระถางก็คือต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ต่อไป การเพาะปลูกในกระบะ การเพาะปลูกในกระบะเนี่ยหรือว่าถาดหลุมนะคะ บ้านเราจะเรียกว่าถาดหลุม จะเป็นหลุมหลุมนักเรียนก็ใช้ดินนะคะ ดินเอาใส่ในถาดหลุมเสร็จแล้วก็ใช้เมล็ดวาง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เอาไปวางไว้ในที่แดด ยังไงคะ ไม่แดดไม่จัดค่ะ ถ้าเกิดว่าแดดจัดเนี่ยต้นกล้ามันก็จะเหี่ยวแห้งนะคะ ต่อไปการเพาะเมล็ดในวัสดุสำเร็จรูป วัสดุสำเร็จรูปในวันนี้นะคะก็คือถุงดำนะคะ ถุงสำหรับเพาะกล้าไม้นะคะ จะมีเขาจะเจาะรูมาให้เรียบร้อย ถุงชนิดนี้จะมีลักษณะที่เหนียวนะคะ เหนียวแล้วก็คงทน ดูภาพที่1เขาก็บอกว่าให้ใส่ดินลงไปแล้วก็เอาไม้ปักตรงกลาง เสร็จแล้วพอยกไม้ขึ้นมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ เป็นรูเสร็จแล้วก็นำเมล็ดวางไว้สัก 2-3 เม็ดนะคะ ภาพที่3พอเอาวางเสร็จแล้ว ก็รดน้ำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะต้นไม้ก็จะงอกขึ้นมา พองอกขึ้นมาเสร็จปุ๊บดูอันที่4ต้นไม้เริ่มแข็งแรงแล้ว เราเกลี่ยดินอะไรแข็งแรงแล้วรดน้ำแข็งแรงแล้วก็เตรียมที่จะ นำลงไปปลูกต่อไปนะคะ ต่อไปการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนะคะ อันนี้คือเป็นการเพาะเมล็ดที่ใช้เนื้อที่ ขนาดใหญ่ ใช้ต้นกล้าจำนวนมากนะคะ แล้วก็ใช้สถานที่เพาะต้องมีแสงแดดที่เพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง แปลงเพาะเมล็ดขนาดกว้าง 1 เมตร และยาวตามความต้องการนะคะ เหมือนกันเลยก็เตรียมเมล็ด พืช แล้วก็สายยางหรือว่าบัวรดน้ำแล้วก็จอบฟางแห้งเพื่อที่จะ ปิดปกปิดไว้หรือว่าให้ความชื้นเวลารดน้ำเนี่ยความชื้นของน้ำก็จะติดอยู่ที่ฟางนะคะ แล้วก็จะซึมลงในดินทำให้เมล็ดของเราเนี่ย เจริญงอกงามนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะจบในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะขอให้นักเรียนกลับไป เปิดหนังสือกลับไปทบทวนดูว่า ในการเพาะเมล็ดเนี่ยมีกี่อย่างทำได้กี่อย่าง แล้วก็ขั้นตอนไหนบ้าง ที่เราควรจะดูแลรักษาเป็นพิเศษ ขั้นตอนไหนบ้าง ที่นักเรียนควรจะ นำเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องที่จะ มาเล่าให้นักเรียนฟัง เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ